สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟูโซ่ Dump Truck and Excavator นะครับ วันนี้ลงมาดูแก่งน้ำต้อนนะครับ มาอัปเดตมาดูน้ำ ดู ทีมงานรถ10ล้อนี่ก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนกัน รอน้ำลดนะก็จะลุยงานกันอีกทีหนึ่ง วันนี้ลงมาดูรถนะครับ แล้วก็ดูหน้างานด้วย โอ้ น้ำยังเยอะอยู่นะครับ น้ำยังไม่ลดเท่าไหร่นะเนี่ย ไม่รู้น้ำจะลดช่วงไหนนะครับ รถบริเวณนี้ก็ออกหมดแล้ว พากันออกเยอะแล้วนะ โอ้ น้ำยังเต็มอยู่เลยนะ ดูครับ น้ำยังเยอะอยู่นะครับ โอ้ทีมงานรถ10ล้อก็ออกกันหมดแล้วนะ ตรงนี้ยังเหลือ ซูมิโตโม่นะครับ คันหนึ่ง โอ้จะได้ทำงานกันง่ายไหมเนี่ย วันนี้ก็ เข้าปลายเดือนตุลาแล้วครับ เครื่องอะไรตกอยู่กลางทางนะ เครื่องสูบน้ำ เข้ามาดูรถครับ รถเราก็ยังจอดอยู่ ที่หน้างานอยู่นะครับ รอขุดงานนะครับไม่ไปไหนนะครับ นี่ครับ เจ้าแคทของเรา ยังจอดอยู่บริเวณนี้ครับเนี่ยมีบ้านคนอยู่ตรงนี้ เราก็ฝากเขาไว้ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับนี่ของเรานะยังอยู่ น้ำก็ดูเหมือนจะลดลงอยู่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูฝั่งนี้นะครับเข้าไปได้ไหม เว้ย เดี๋ยวลงดีกว่าครับลง นี่ครับ โอ้ น่าจะเดินไกลน่าดูเลย รถเข้าไม่ได้แล้วถ้าเอามอไซค์มาน่าจะสะดวกกว่า นี่ครับ แคทเรายังจอดอยู่นี่ครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ครับกลับมาชมกันต่อครับ นี่บริเวณนี้ โอ้โนนนี้ก็น้ำ ก็เกือบท่วมเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้น้ำขังหมดเลย เนี่ยบริเวณที่เราจะขุดเนี่ยเห็นโนนอยู่ ทางเราฝั่งนี้น้ำก็ท่วมเหมือนกันนะ นี่น้ำลดนี่เราต้องมาทำทางก่อนนะครับ โอ้น้ำนี่ขึ้นมาถึงนี่เลยครับช่วง ฝนเร่งๆเมื่อกี้นี่ เนี่ยทางเราต้องปูใหม่นะครับ น้ำท่วมทางเหมือนกัน นี่ครับมาอัปเดตให้ชมกันแล้วนะครับ นี่ฝั่งด้านบนนะครับด้านล่างนี่จะลึกกว่านี้อีกนะครับ โซนด้านล่าง ทางตรงนี้นี่พอน้ำลดก็จะ พอแต่งทางวิ่งได้อยู่ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับมาอัปเดตให้แล้วครับ น้ำเอเล่ครับ สวัสดีครับ